สวัสดีค่ะ วันนี้มาแล้วนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมคุณลุงซูชิกันนะคะ มันชื่อเกมว่าซูชิโออิชิค่ะ มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรนะคะ จากคุณลุงบ้างเนาะ เห็นปะคุณลุงอยู่ข้างบน อ่ะ วันนี้ลงสัก 5 บาท 5 บาทเนาะ 50 ครั้งเริ่มเลย นะคะ คืออันเนี้ยมันจะเป็น อุ๊ย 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 จะได้หรือเปล่า ฉันกำลังจะอธิบาย ได้ไหม อุ๊ย เอ้า ได้เฉย อ่ะ ไปต่อกับการได้ฟีเจอร์โบนัสนะคะ มันจะมีความแบบ เป็นตัวแบบสัญลักษณ์เอะขึ้นมา เครื่องหมายแบบ question mark มันก็จะหมุนให้เราไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็จะแบบเพิ่มคูณข้างบนให้เราด้วยนะคะ แต่ทำไมเพิ่มแต่คูณแล้วเงินมันไม่ขึ้นเลยล่ะ ยังไง อ่ะ ตอนนี้คูณ8แล้วนะคะ ขอให้เราแตกเยอะๆ แล้วแบบให้มันคูณให้เราเยอะๆละกัน จะได้ไหม ตอนนี้ อุ๊ย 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 70 บาทอยู่เด้อ นางคูณ10ให้เราเมื่อกี้คุณลุง อ่ะ หมุนต่อนะคะ ตอนนี้คูณของเรานะคะ อยู่ที่ 14 แล้ว แล้วได้ 42 บาทแม่ เฮ้ย คือดีนะ ดีนะ อันเนี้ยคือนางจะแบบ ไอตัวเออะ มันจะแบบหมุน หมุนให้เรื่อยๆ จนกว่าจะแบบ ไม่มีจะให้หมุน แล้วนางก็จะคูณให้เราเรื่อยเปื่อย เงินรางวัลก้อนโตรอบนี้นะคะ ได้อยู่ที่เท่าไหร่ 160 หรือเปล่า 160 ใช่ไหม ยังไง ไม่หยุด อย่าหยุดยั้ง ไปต่อ อ่ะ 140 บาทนะคะ เงินรางวัลก้อนโตรอบนี้ และเงินรางวัลรวมของเราก็คือ เฮ้ย 290 บาทเด้อ อ่ะ ที่เราตั้งให้มันหมุนเองเมื่อกี้ อ้าว ยังไม่จบ ยังไม่จบกับการหมุนซ้ำลึกลับ ชอบนะที่มันแบบ มีหมุนซ้ำลึกลับมาให้ เรื่อยๆอ่ะ เพราะว่ามันจะคูณเรื่อยๆ แล้วก็ไอตัวที่เราสปินไปมันไม่ได้คิดไง เห็นปะ ไอเลข 47 ข้างล่างอ่ะ คือมันไม่ได้หมุนเลยนะ เท่ากับว่าเหมือนเราได้ฟรีอะค่ะทุกคน เอ้ย เจ๋ง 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 อ่ะ ไปต่อ ไปต่อแม่ นะคะ อ่ะ คูณเรื่อยเปื่อย คูณเรื่อยเปื่อยนะตอนนี้ แล้วใครนะคะ เผื่อใครสงสัยว่าเล่นของเว็บอะไรนะคะ พิมพ์เล่นของเว็บ OHO 24HR นะคะ ใครแบบ เอ้ย ฟังไม่ทัน อะไร อะไร OOO อะไรของมัน เดี๋ยวดูลิงก์นะคะ อยู่ที่คอมเมนต์เลย อ่ะ ตอนนี้มาต่อกับการหมุนซ้ำลึกลับ มากมายนะคะ ตอนนี้อยู่ที่คูณ7แล้ว แต่ว่ายังไง 33 บาท มันถือว่าคุ้มจริงๆนะ เอาดีๆ เอาดีๆ มันคุ้มเด้อ อ่ะ หมุนต่อ หมุนซ้ำลึกลับไปอย่างเงี้ย จนกว่าฉันจะเหนื่อย จนกว่าตายกันไปข้าง อ่ะไป แต่ส่วนมากคือ ถ้าโชคดีอ่ะไอ มันจะแตกแล้วก็แบบจะแบบได้คูณอ่ะเนาะ แต่ถ้าไม่โชคดีก็เป็นเหมือนฟิล์มนั่นแหละก็คือได้แต่คูณมันไม่แตก <laughs> แต่ถือว่าได้แล้วนะเมื่อกี้ที่เป็นได้ scatter ไปอ่ะโอ้ อ่ะต่อคูณ4แล้วคูณ4แล้วคูณ5แล้วจะแตกไหมรอบนี้อ่ะ7บาท <laughs> ฉันละเขินเขินกับ7บาทของฉัน นะคะหมุนต่อหมุนต่อ เกมนี้ตัว bet ของมันอ่ะจะเริ่มที่5บาทนะคะทุกคน แบบใครงบเยอะหน่อยก็ลองดูได้ สามารถเพิ่มได้อีกนะ5บาท10บาทอะไรก็แล้วแต่ เนาะแต่ถ้างบน้อยมี5มันแบบ5บาทเราก็ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ใช่ปะล่ะ ก็ลองดูเกมอื่นละกัน เว็บอ่ะมี เกมเยอะมาก ทั้งเว็บนะคะ OHO24HR แล้วก็เล่นค่าย PG เนาะอันนี้เป็นเกมของค่าย PG ใครที่สนใจนะคะกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะคือเกมนางแบบเยอะแยะมากมาย10แถว อ่ะ29บาทไปต่อแม่ ตอนนี้มี 3,200 แล้วจ้ะ อ่ะไปต่อคูณ2คือนางจะเป็น feel แบบ ให้หมุนซ้ำลึกลับเรื่อยๆอ่ะโอ้ แต่แบบก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าหมุนซ้ำเนี่ยจะแตกไหม เพราะว่ายังไงนางแบบให้ตัวคูณเราอยู่แล้วไงแต่แบบถ้าไม่แตกมันก็เสียดายตัวคูณอะเนาะ อ่ะรางวัล <laughs> 1บาทฉันก็ สงสารตัวเอง อ่ะอย่างเงียบอย่างเงียบเธอแจกฉันต้นเกมแล้ว เธอจะไม่ให้อะไรฉันเลยเหรอลุง อ่ะ4บาทลุงให้มาปลอบใจ ได้อีกหมุย เฮ้ยคือแบบมันกวนนะ <laughs> เอาดีๆมันกวนนะคือเหมือนแบบให้เราตอนแรกๆแบบเยอะแยะมากมายฉันบ่นฉันบ่น ฉันบ่นเธอก็ต้องให้ฉัน อ่ะแค่คูณ2 <laughs> โอ๊ยหัวจะปวด นะคะ เหลืออีก19ครั้งเนาะเหลืออีก19ครั้ง ใครสนใจแบบ ไม่ได้สนใจเกมนี้แต่สนใจเกมอื่นเป็นแนวแบบสล็อตก็ลองเข้าไปดูที่เว็บได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะลองมาเล่นด้วยกันเผื่อแบบ ใครว่าเกมไหนแบบปังๆมาแชร์กันได้นะคะทุกคน มาเล่นไปด้วยกันเหอะไม่อยากเล่นคนเดียวแล้วเหงาอะตอนนี้นะคะหมุนซ้ำลึกลับมาอีกแล้วแต่ไม่แตกให้เลย ยังไง <laughs> ไปถึงคูณ5แล้วแต่ไม่แตกให้เลยแม่ อ่ะคูณ6แล้วจ้า อ่ะหมุนต่อหมุนต่ออีก13ครั้งนะคะ จริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยสอนให้รู้ว่าถ้าเราได้แล้วเราควรหยุด <laughs> อย่าปั่นต่อ อย่าปั่นต่อ คือได้แล้วแบบหยุดเลย ถอนเลย ไม่งั้นก็จะ อุ๊ย อุ๊ย ได้ไหม scatter อย่าเลย เลย เลยไปแล้วจ้ะ ไม่เป็นไร ถ้าได้แล้วก็แบบหยุดเถอะทุกคน ถ้ามันแจกเราไปแล้วอะเนาะ ไม่งั้นก็จะมานั่งเซ็งกุมขมับแบบดิฉันนะคะ <laughs> มาแล้วหมุนซ้ำลึกลับ แต่ว่าจะได้อะไรไหม คูณ2 <laughs> คูณ3มาแล้วแม่ ไม่แตกอะไรเลย <laughs> โอ๊ย ฉันละเอ็นดูตัวฉันเอง 24 บาทอยู่เด้อ นางก็แบบลองฟีลแบบรางวัลปลอบใจ คูณ6มาแล้วจ้ะแม่ ได้อีกไหม ขอเถอะนะ ขอเถอะนะ 33 บาทแม่ อีก3ครั้งนะคะ แล้วก็เราจะหมดสิ้นกันนะคะ <laughs> คือเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ได้แล้วเลิก ได้แล้วเลิกเลย แล้วถอนเลย แค่นี้วันนี้สวัสดี เซ็งมาก